และกรณีที่สองเนี่ยเมื่อเครดิตบูโรมันเสียแล้วเนี่ย
ผม ครับ
ผมกลับมาเป็นคนดีเนี่ย มันจะเครดิตบูโรมันจะดีตามไหม
เอ่ออย่าเรียกว่าเป็นคนดีเรียกว่าเป็นคนที่มีประวัติการชำระหนี้ปกติ <laughs>
อ่า <laughs> โอเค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 
เออเป็นไม่เป็นหนี้ไม่ถึงกับเป็นเรื่องเลวร้ายอะไรนะฮะก็ใช้คำนี้ครับเพราะว่า
โอเค
เอ่อข้อมูลของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรเนี่ยเขาจะโชว์ย้อนหลังสามสิบหกเดือน ความหมายคือวันนี้วันที่สองมีนาคม
ครับ
นะถ้าวันนี้เราไปขอตรวจข้อมูลเครดิต
ครับ
ข้อมูลเครดิตก็จะโชว์ย้อนหลังให้ตั้งแต่เดือนที่แล้วก็คือกุมภา
ย้อนกลับไปสามสิบหกเดือน
อ่ากุมภาหกห้าย้อนกลับไปนะสามสิบหกเดือนก็พูดง่ายๆคือย้อนหลังไปสามปี
ครับ
นะนับจากเดือนล่าสุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรายังมีหนี้คงค้างรายการโน่นนี่นั่นเนี่ย มันก็จะต้องโชว์อยู่ตลอดถ้าเราไม่จ่ายมันก็จะขึ้นค้างค้างเก้าสิบวันค้างหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
มันก็ค้างมาเรื่อย
ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดการเคลียร์หนี้หมดกลายเป็นศูนย์
ๆไปเคลียร์ ครับ
มันก็จะเริ่มมีข้อมูลที่ขึ้นมาเป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็นศูนย์ไล่ไป
เป็นศูนย์เป็นศูนย์เพื่อดันดันไอ้นั้นขึ้นไปอ๋อ
ใช่ใช่ข้อมูลที่ไม่ดีมันก็ออกไปเพราะฉะนั้นโดยหลักการทั่วไปก็คือสามสิบหกเดือนหลังจากเคลียร์หนี้หมดก็คือสามปี
อื
นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆแล้ว
ม
เราอาจจะไม่ต้องรอให้เป็นหนี้เรียกว่าหนี้เคลียร์หมดเป็นศูนย์ครบสามปีเราถึงจะเข้าถึงสินเชื่อได้นะครับอันนี้ไม่จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็น
เพราะว่าบางทีธนาคารเขาจะดูว่าโอ้นี่ผ่านมายี่สิบสี่เดือนผ่านมาสิบแปดเดือนแล้วพี่เขาเคลียร์ดีมาตลอด
อ่าฮะ
อ่ะก็แสดงว่าเขาน่าจะพร้อมแล้วที่จะได้ได้รับสินเชื่อได้
อ๋อ
สิทธิ์ในการตัดสินใจตรงนี้เป็นหน้าที่ของของธนาคารหรือสถาบันการเงินอ่าเขาดูแล้วอุ้ยคนนี้เขาไม่ใช่แบบว่าเพิ่งมาเคลียร์ได้เมื่อเดือนสองเดือนก่อนนี่เขาเคลียร์มาสิบแปดเดือนยี่สิบเดือนแล้ว
ของเจ้าอ่าอ่า
อาจจะไม่รอจนถึงว่าเคลียร์หมดเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับอ่า
โอเคเคลียร์นะครับ
ครับผมนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเขาบอกว่ามีมีคนเคยขอข้อมูลเครดิตผ่านแอปธนาคารด้วยนะครับอ๋อนะฮะแล้วก็
ครับ
ข้อมูลก็เป็นไงฮะ ข้อมูลออกมาจริงด้วยนะครับเอาไว้ใช้สุขภาพการเงินนะฮะ
อื
อ่ามีเมื่อกี้ผมเห็นคำถามนี้ฮะโอ้โหผมเห็น
ม
นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนี่ฮะพี่แก้วฮะ คุณเนตรนภานะครับสวัสดีค่ะโค้ชและทนายแก้วฉันโดนแฟนที่รู้จักกันได้สองเดือน
ครับ
รู้จักกันสองเดือนนะฮะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปค่ะแล้วติดต่อไม่ได้เลย
อืม
ต้องทำยังไงคะซึ่งฉันไม่รู้จักที่อยู่ของแฟนเลยโอ้โห
ขมเลย
พี่แก้วพี่แก้วเล่นวางปากกาเลย
คือผมตอบฟันธงเลยคือไอ้กรณีนี้การที่เขารู้จักกันแค่สองเดือนมันเป็นเอาละมูลเหตุจูงใจ
ฮะ
แต่พอเอารถไปเนี่ยมันเป็นความผิดฐานลักทรัพย์
ครับ
นะครับกรณีนี้เราต้องไปแจ้งความ ตั้งฐานคดีก่อน
ครับ
นะครับ ส่วนไอ้หนี้เนี่ย พี่หนุ่มก็ตอบไปแล้วกันหนี้รถมันยังไงพี่หนุ่ม
ฮะ ครับผม ก็มันเป็นชื่อเราอะครับ
อืม
นะฮะ แล้วก็ของก็ไม่มีไปคืนด้วย นะฮะ โอ้โห อันนี้ขมจริงๆก่อน
คือก็ต้องผ่อนไป
โอ้ อันนี้ถ้าเป็น เป็นภาษาเรียกว่าอะไร โอ้ย ถ้าเป็นภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าผ่อนกุญแจ
ผ่อนกุญแจ
แต่นี่กุญแจก็ท่าจะไม่อยู่ด้วย โอ้โห อันนี้โชคร้ายจริงๆฮะ
คือ คือก็ ก็อยากจะแนะนำคุณเนตรนภาว่าหนึ่งอย่าเพิ่งตกใจก็ไปแจ้งความก่อน
อืม อ่ะ แจ้งความนะ
คือตำรวจเนี่ยก็จะติดตามตามกล้องวงจรปิดได้นะครับ หรือว่าดูประวัติดูข้อมูลเช็ค Facebook
ครับ
ไอ้กรณีนี้มันเป็นคดีอาญา ซึ่งยังไงยังไงแล้วเนี่ยพี่ต้องไปแจ้งความมอบคดีให้ตำรวจก่อน
ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนไอ้เรื่องไฟแนนซ์พี่ก็ต้องลองไปเจรจาดู
แม่ผมยังกำลังคิดแวบๆว่า เอ๊ะ ประกันจะช่วยเราได้ไหม เพราะเราโดนขโมยพี่ แต่ว่าคนขโมยนี่เป็น
การ
<chuckles>
คือมัน คือผมก็เคยดูนะว่าถ้าเกิดประกันรถมอเตอร์ไซค์มันจะมีเหรอพี่
นั่นน่ะสินะ อ๋อ
มันไม่ได้รถ
ผมก็ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
มันไม่ใช่รถใหญ่
<laughs>
คือถ้าเกิดรถยนต์มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เคยขับแต่รถ เออ นะ โอ้ย อย่างนี้หมดเลยเว้ย แล้วถ้าเกิดว่าผมตามได้จริงๆ ผมเอารถมา โอ้ แต่ว่ายังไงก็ต้องผ่อนก่อนแล้ววะ
นี่มันต้อง นี่มันเดินทุกเดือนน่ะ
ยังไงก็ต้องผ่อนนะ
เออ พี่หนุ่มมันเดินทุกเดือน
เศร้าหน่อยนะครับ อ่า อ่า โอ้โห เศร้าแทนเลยนะครับ นี่เขาบอกเนี่ยร้าวเลย นะฮะ ร้าวจริงๆฮะนะครับ แล้วก็ดูสิมาคบหากับเราดีๆแค่สองเดือนมันทำไมทำตัวงี้วะเนี่ย
เออ
นะฮะ อ่า
อย่าไปเชื่อในติดเจอในหลอกลวงกันเยอะอะพี่
นะ
ทุกวันนี้
เดี๋ยวนี้แบบนะมาทำดีกับเรานะสั้นๆนะครับ
อืม
ต้องระมัดระวังนะฮะนะครับ อ่านี่เรื่องของเครดิตบูโรตอบไปแล้วนะฮะ เครดิตบูโรตอบไปแล้วนะครับ
อืม อืม
เอ่อ ไม่มีวันหมดอายุนะฮะ ยังไงต้องเคลียร์หนี้เขานะครับ ยกเว้นว่าเจ้าหนี้เขาจะตัดหนี้ไปแล้วให้เราอย่างเงี้ย ก็มีครับ บางทีหนี้มันเหลือน้อยมาก เขาก็ติดตามทวงถามเราลำบาก จะฟ้องก็ไม่คุ้ม อะไรเงี้ย เขาก็มีตัดให้ อ่า มันแอมอาจจะมีเคสแบบนั้น แต่อย่าไปหวังแบบนั้นเลยนะครับ ลองตั้งหลักนะ ขอข้อมูลเครดิตมา แล้วก็หาทางชำระคืนนะครับ ติดต่อเจรจาดูนะครับ
อ่ะผมถามเป็นในมุมมั่งนี้มั่งเครดิตบูโรมันสำคัญไหมพี่
ฮะ สำคัญครับ คือผมเคย แต่ก่อนก็จะมีคนเขาตั้งคำถามมาดูสิพอไปติดปุ๊บมีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาได้เนอะแล้วรู้สึกว่าชีวิตแย่ไปเลย
อืม
ซึ่งผมเองเนี่ยเคยไปทำงานกับองค์กรหนึ่งเขาเป็นองค์กรที่เขาทำนี่จัดอันดับ
อือฮึ
ความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
อืม
โอ้งานใหญ่ขนาดนั้นนะผมเคยไปทำมาเขาบอกว่า
โอ้
การให้สินเชื่อเนี่ยมันเป็นเป็นเหมือนกระดูกสันหลังเหมือนกัน
อ
ของสถาบันการเงินืว่าถ้าถ้าคนเราต้องใช้เงินตัวเองเก็บหอมรอมริบเพื่อเอาไปทำประกอบการดำรงชีวิตนะทำมาหากิน
ม ครับ
ลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าต้องใช้การออมเพียงอย่างเดียวเนี่ยรับประกันว่าโอ้โหมันจะก้าวหน้าอะไรไปได้ยาก
ครับ
งั้นการขอสินเชื่อการใช้สินเชื่อจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งได้
อื
ทีนี้การขอสินเชื่อเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีการดูแล
ม
ควบคุมกันนะครับส่งเงินไปให้คนที่อาอาจจะมีประวัติไม่ดี ไม่ชำระสุดท้ายสถาบันการเงินนี่แหละจะล้มแล้วก็พัง มันก็เลยต้องมีตัวกำกับตัวหนึ่งว่าอ่ะมันน่าจะมีตัวที่ใช้
อืม
เปรียบเทียบหน่อยว่าคนคนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าก็เลยสร้างเป็นระบบข้อมูลเครดิตขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ก็พัฒนาเป็นระบบ
อืม
credit score แล้วให้เป็นคะแนนด้วย
อ๋อ
จริงๆแล้วเราเราไม่ไม่ควรจะไปกลัวนะถ้าเกิดว่าสมมติว่าพี่แก้วกู้ซื้อบ้าน
ครับ
มีกู้รถกู้บ้าน
ครับ
แล้วพี่แก้วผ่อนตรงเวลาตลอด
ครับ
โอ้ย credit score พี่แก้วก็ดีไง ก็เป็นคนที่ ขอสินเชื่อได้รับสินเชื่อแล้วก็น่าเชื่อถือมากเพราะว่าชำระตรงเวลาตลอด
อืม
มันก็ยิ่งสกอร์เป็นบวกบวกโอกาสที่พี่แก้วจะ ขอสินเชื่อในครั้งต่อๆไปมันก็ง่ายขึ้นเพราะคนคนนี้ประวัติดีมาก
อื ม อื
นะยิ่งถ้าเกิดใครมีความสามารถถึงขั้นว่า
ม
กู้ซื้อรถมากู้ซื้อบ้านมาแล้วผ่อนหมดปิดบัญชีสวยงามโอ้ประวัติสวย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ด้านลบที่บอกว่าโอ้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันไม่โอเคถูกไหมเออแล้วจะต้องไม่ดีอย่างเดียวคนที่เขาส่งตรงส่งดีก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยนะครับก็
เพราะว่าที่ผมถามเนี่ยก็เพราะว่ามีลูกเพจถามผมมาฝากถามพี่หนุ่มว่า
ครับ
ในกรณีที่เราเป็นกู๊ดบอยผ่อนกับธนาคารผ่อนกับ leasing ดีเนี่ย
ฮะ
แต่เวลาเราไอ้คนที่ถูกฟ้องเนี่ย
ฮะ
เวลาไปเจรจาได้ตัดดอกเบี้ยตัดต้นดอกตัดดอก และไอ้คนที่ส่งตรงเนี่ยมันได้อะไร
อ๋ออันนี้
อ่า
<laughs> มีคนเขาชอบพูดว่า ให้รางวัลกับคนดื้อ คนดีเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หืม
นะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับพี่จริงๆแล้วอยากจะให้ทำความเข้าใจว่าที่ธนาคารเนี่ยเขาตัดดอกเบี้ยออกนะแฮคัดให้บางส่วนสำหรับลูกหนี้ที่โอ้โห
อืม มีปัญหา
ใช้คำว่าล่อแร่
รอแร่รอแร่
สภาพล่อแร่เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะฮะ เขาไม่ได้ช่วยลูกหนี้
เหรอ
เขาช่วยตัวเขาเอง
อ๋อ
เพราะเพราะว่าหนี้อันนั้นนะมันกำลังเป็นหนี้เสียแบบแล้วกำลังเป็นปัญหาที่แบงก์กำลังแบกหนี้เสีย
กับสัตว์อื
แล้วหนี้เสียของเขากำลังเกินตัวเลขที่เขาต้องควบคุม
ม
เพราะฉะนั้นเขาประมาณอย่างนี้ ไปไกลๆเลยไป เอาให้มันจบๆกันไปเออ
มึงจบจบไป อ๋อ
ผมเคยไปคุยเล่นๆของบอกว่าเนี่ยพี่มีคนหนึ่งเป็นหนี้บัตรเครดิต สองหมื่นหกพัน
ครับ
ไปทำตัวเลขลดให้เขาถ้าจ่ายงวดเดียวเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันผมก็บอกโอ้โห
นะครับ
พวกผมเนี่ย จ่ายตรงเนี่ย
ใช่
ไม่ได้อะไรเลยถูกไหมผมก็บอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกครับเนี่ยให้เขารีบจบๆไปเถอะ
ใช่
เพราะว่าพวกนี้เป็นหนี้เสีย เป็นเป็นเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นปัญหากับตัวสถาบันการเงินผมก็บอกเฮ้ย
อืม อ๋อ อ
มันเป็นหนี้แค่ สองหมื่นหกพัน มันจะเป็นปัญหากับสถาบันการเงินได้ยังไงเขาบอกแต่คนอย่างเงี้ยมีเป็นแสนเลยนะ
อุ๊ยชิบหง เหรอ
โอ้พี่ถูกไหมมีเป็นแสนพี่ลองคูณดูดิ
ตายหายนะ
ถูกไหมแค่นี้ก็พันล้านแล้วเห็นไหมสองพันกว่าล้านแล้วอ่ะถูกไหมเออผมก็เลยอ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้ก็พอได้คุยกับผู้ใหญ่ในในสถาบันการเงินเราก็เข้าใจมุมมองเขาเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นที่เขาทวงท่านไม่มีอะไรอ่ะเราก็ลองใจเขาใจเรา
อืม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  ครับ
วันดีคืนดีเราเราให้คนอื่นยืมตังค์บ้างอ่ะ แล้วโทรไปก็ไม่เจอ ยืมไปสองหมื่นบอกเฮ้ยถ้าสอง
คลาสสิกมากเลยเรื่องทวงเงินลูกหนี้เนี่ย
ถ้าสองหมื่นไม่มีขอเดือนละสองพันก็ยังดีก็ยังไม่มาก็ถามเนาะก็ใจเขาใจเราผมว่านะแต่แต่แต่บอกก่อนว่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ร้ายแรงค่อยๆแก้กันไปนะฮะค่อยๆแก้กันไป
อืมอืมอืม แต่คนดีก็อย่าก็จะได้รางวัลในเรื่องของเครดิตไอ้สกอร์บวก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 ถูกไหมครับ
ใช่ใช่โอกาสที่จะต่อยอดชีวิตมันก็ง่ายขึ้นดีขึ้นนะอย่าไปมองเลยว่าเขาช่วยแต่คนที่มีปัญหา
อืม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  อ๋อโอเค
นะฮะ อ่าโอเคนะครับนี่ผม นี่มีคนมาช่วยผมแล้วเขาบอกนี่ประกันมอเตอร์ไซค์หายมี นะฮะ
อ๋อแต่คำถามพี่เขามีไหมล่ะ
มาเขาไม่พี่กี้ที่เราเถียงกันว่าเรามีประกันไหมน่ะรถมอเตอร์ไซค์บอกมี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 
อ๋อมีค่ะทำประกันมอเตอร์ไซค์หาย
อ๋อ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 น่าน่าน่านะครับอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคยนะฮะอ่ะแต่ก็แต่แค่เคสเมื่อกี้ตอนนี้ประกันอะไรหรือเปล่าประกันจะจ่ายหรือเปล่าประกันต้องบอกว่างั้นเรามาสอบสวนกันหน่อยดีกว่าครับว่า
ว่ามีการส่วนร่วมกระทำความผิดไหมอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเรื่องมันยาวนะเรื่องมันยาวจริงๆนะฮะ
อืม
อ่าเห็นไหมเขาบอกว่าคนผ่อนดีก็ได้สิทธิ์กู้เพิ่มถูกไหมมันก็มีโอกาสที่ดีอ่ะนะ
อ๋อ ใช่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 
ก็เชียร์ฮะนะฮะนะครับอ่า โอ้อันนี้อันนี้หนักเลยพี่
อันนี้อะไรพี่
ผมมีหลานสาว
ครับ
เคยคิดกันว่าถ้าหลานสาวอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ แล้วมีหนุ่มมาชอบ
อือหือ
จะให้มันไปขอเครดิตบูโร
เออเออก็ไม่เลวนะ
ไอ้ ไอ้หนุ่มมันชอบหลานข้าน่ะเอ็งเอาประวัติมาดูเลย
เฮ้ยมันต้องเริ่มต้นจากความรักก่อนปะวะ
เออ ไม่อันนี้เขาบอกว่ารักแล้วไงเขาจะมาเขามาชอบไง
อ๋อ
ไปตรวจเครดิตบูโรแล้วเอามาส่งดูดิ นะฮะ
บุคคลทั่วๆไปก็สามารถ walk in เข้าไปได้
ใช่ใช่ฮะจะเออ
อยู่ตรงพระรามเก้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ง่ายๆเลยคือขอทางแอปพลิเคชันก็มีแอปพลิเคชันธนาคารก็มีนะเข้าไปที่สาขาของธนาคารก็มีฮะ
อืม อ๋อ อ๋อ อืม
นะครับก็ถ้าจำไม่ผิดตัวเลขจะหนึ่งร้อยบาทนะฮะหนึ่งร้อยบาท
นี่เครดิตบูโรต้องลงสปอนเซอร์กับรายการ
ครับผม
หมอเงินถามหมอความตอบไว้นะ
นะฮะ ไอ้ผมรู้จักกับเจ้าผู้ผู้อำนวยการใหญ่ผู้จัดการใหญ่พี่สุรพลนะวันนี้
<laughs>
นะฮะอ่านะครับเออเอออ๋อมีคนบอกเป็นคนทำประกันไว้อยู่นะถ้าเราเครดิตดีเขาจะเก็บข้อมูลนั้นมากี่ปีก็สามปีเหมือนกันไงฮะมันก็วน
มันก็ดีไปเรื่อยดีไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ใช่คุณดีมันก็ดีไปเรื่อยๆถ้าเกิดสมมติว่าคุณผ่อนหมดชอบมีคนพูดอย่างนี้ด้วย พี่ผมไม่ได้เป็นหนี้อะไรเลยอ่ะผมผมไม่มีเครดิตเลยบ้า คุณไม่มีหนี้อะไรเลยก็คือคุณเป็นคนเป็นศูนย์ไงขาวสะอาดไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณรายได้ถึงถูกไหมมีแหล่งรายได้ชัดเจนคุณก็ขอกู้ได้
อืม อืม
ชอบมาถามว่าผมต้องไปหาเปิดบัตรเครดิตสักใบไหมครับเนี่ยผมจะได้มีเครดิตไม่เกี่ยวนะฮะโคตรมั่วเลยนะ
เออเว้ย
เอออ่ะร้อยห้าสิบบาทนะฮะร้อยห้าสิบบาทนะฮะไม่แน่ใจว่าขอผ่านแอปถูกกว่าหรือเปล่าคุณลัชผมไม่แน่ใจนะ
อ๋อ ร้อยห้าสิบ บาทนี่คือค่าธรรมเนียม
ขอขอดูใช่ครับเออไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวฟังฟังอยู่พี่สุรพลผู้จัดการใหญ่เครดิตบูโรจะมาตอบก็เลยฮะ
เดี๋ยววันนี้คนเข้าไปตรวจเพียบแล้วคอยดู
ครับแกมอริแกก็ตามตามรายการผมอยู่ <laughs> เอาน่ะร้อยถึงร้อยห้าสิบนั่นแหละประมาณนี้
อืม
นะฮะอ่าอ่าอ่านะครับผมนะครับนี่ฮะมีเหมือนกันเห็นไหม haircut บัตรเครดิตนะฮะธนาคารแห่งหนึ่ง
อ่า
ยอดหกแสนจ่ายสองแสนตัดจบส่งปิดเครดิตบูโรจ่ายปิดจบ
จะ โอ้
นะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะตัวเลขแบบนี้อย่างเช่นหกแสนไปเหลือสองแสนเนี่ยมันไม่ได้อย่างนี้ทุกคนนะ
ใช่ ผมว่าเขาอาจจะเป็นโชคในโชคนะเนี่ย
คือธนาคารเขามีวิธีการประเมินครับว่าที่ผ่านมาก็มีการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเงินเข้ามาแล้วประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีคงค้างอะไรเท่าไหร่รายการไหนที่พอตัดให้ได้
อ
อ่าเพราะฉะนั้น
ืม
ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องแบบเฮ้ยครึ่งนึงได้ครึ่งนึงเหมือนกันหมดผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ายังไงยังไงธนาคารต้องให้ครึ่งหนึ่ง
ไม่จำเป็นเลยฮะบางคนบอกว่าแสนหนึ่งเหมือนกันนะฮะได้แค่เหลือแปดหมื่น
อ๋อ
อ่าเขาจะมีวิธีการประเมินของเขานะฮะอ่าเอาละครับมาเรื่องรถกันอีกแล้วโค้ชคะโน้ตหนูเอารถไปรีไฟแนนซ์
อืม
ให้น้องจัดงานแต่งแต่ตอนนี้น้องตกงานไม่มีงานผ่อนเดี๋ยวนะใครรีใครเดี๋ยว
โค้ชคะ หนูเอารถไปรีไฟแนนซ์
รถตัวเอง
อ่า ไปรีไฟแนนซ์ในชื่อเขาดิ
ใช่แล้วเอาเอาเอาเงินไปให้น้องแต่งงาน
อ่า
คงน้องคงบอกว่าเดี๋ยวผ่อนให้
เดี๋ยวผ่อนให้
นะปรากฏว่าน้องตกงานไม่มีตังค์ผ่อนเดือนละ เก้าพันหกร้อย
ครับ
แบบนี้หนูเข้าไปคุยกับธนาคารเลยดีไหมคะขอแนวทางด้วยค่ะเพิ่งมีไม่ส่งเดือนนี้ค่ะนะทุกทีส่งตรงตลอดนะฮะอ่าก็เข้าไปคุยได้ครับเข้าไปคุยตอนนี้เลยนะฮะแล้วก็ลองบอกว่าเราเกิดติดปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ชี้แจงดูเงื่อนไขก็มีหลากหลายนะครับอย่างที่เราคุยกันนะฮะจะส่งเฉพาะดอกเบี้ยไหมนะครับหรือจะขอรีไฟแนนซ์ปรับนี่เพิ่งรีไฟแนนซ์ไปดีกว่ารีอีกไม่ได้แล้วนี่หว่าเนอะฮะโอ้โห
อืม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  เอ๊ะมันรีรีรีไฟแนนซ์อื่นได้ไหม
ก็อาจจะได้ฮะอีกแบบหนึ่งคือรีที่เดิมแต่ขอยืดเวลา
อ๋อขยายเวลาการชำระหนี้
คือโดยหลักการต้องบอกงี้ครับขยายเวลาคุณเสียดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแน่ๆ
โอ้โห
โดยรวมในระยะยาวนะ
ก็คือต้องจ่ายอยู่ดีอะเนาะ
โอ้แต่ถ้ามันตัวหารบางทีมันยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปดตัวหารมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ๋อมันอาจจะช่วยช่วยเขาได้เยอะขึ้น
ใช่ใช่แต่แต่ไม่รับประกันว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะว่านี่มันเพิ่งผ่านกระบวนการมานะฮะไม่กี่เดือนเองนะครับอ่ะลองดูนะฮะลองไปคุยดูนะครับหรือไม่ไหว
อืมอืมอืม ส่งคืน
ส่งคืน นะครับอ่ะยืนยันมาแล้วหลายคนบอกว่าขอผ่านแอปนี่เช็คเครดิตบูโรผ่านแอปก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืมโอเค
นะครับอืมนะครับโอ้โหมา
แล้วมันมันมันมีการแฮ็กข้อมูลกันได้ไหมพี่หนุ่มไม่ได้
อุ้ย แฮกข้อมูล
ขอแทนกันไม่ได้ใช่ไหม
อุ้ยขอแทนไม่ได้เลยครับเขาถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนะฮะผมเคยคุยถามเขาคือขอแทนกันไม่ได้นะฮะแล้วก็มามาเช็คเช็คได้เนี่ยเฉพาะสถาบันการเงินที่จะที่เราไปขอสินเชื่อเขาอย่างเช่นเราจะไปขอสินเชื่อบ้านกับธนาคาร
โอเคโอเค
A ธนาคาร A จะขอให้เราเซ็นเลยว่างั้นผมขอดูเครดิตคุณนะ
ครับ
เราก็เซ็นยินยอมให้เขาเพราะว่าเขาก็จะเข้ามาส่องเครดิตเราทั้งหมดว่ามีประวัติอะไรยังไงเพื่อประกอบการพิจารณาอันนั้นได้
คือเรายินยอมให้กับแบงค์แบงค์ไหนแบงค์นั้นถึงมีอำนาจมีอำนาจเข้ามาดูของเราได้
ใช่ครับใช่ครับนะฮะอ่านะครับโอ้โหนะฮะเมื่อกี้ผมมีอันนี้ผมเห็นแวบๆนะฮะนี่ฮะ
เรื่องอะไรพี่
คุณโยสิตานะช่วยตอบหน่อยค่ะสามีเสียไปปีหนึ่งแล้วนะเป็นปีเลยใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตเพิ่งมาเอามันไปไหนมาล่ะเนี่ย
อืม
<laughs> มันเพิ่งมาทุกเดือนสิครับ
เออ
เออมันมันทำไมมันเพิ่งมา
มันคงจะมาแต่พี่ไม่ได้รับเปล่า
เออไม่แน่ใจหกหมื่นแต่ไม่มีเงินเก็บเลยทำยังไงดีเป็นชื่อสามีนะฮะบัตรเครดิตโอ้โห
คือในมุมนี้อ่ะ
ครับ
ผมพูดในมุมกฎหมายก่อน
ครับ
คือในมุมกฎหมายเนี่ยเมื่อผู้ตายตายถึงเรียกว่าทรัพย์มรดก
ครับ
ในกรณีที่ทรัพย์มรดกไม่พอที่จะชำระหนี้
อืม
ก็จบไป
ครับ
นะครับหมายความว่าถ้าเกิดสามีของคุณโยสิตาเนี่ยเสียชีวิตลง
ครับ
ไม่มีทรัพย์มรดกเลย
ไม่มีมรดกอะไรให้มาเลย
ถูกครับ
แต่มีใบแจ้งหนี้มาหนึ่งใบหกหมื่น
ใช่ครับไอ้ใบแจ้งหนี้เนี่ยก็ต้องไปเก็บในเก็บจากทรัพย์มรดกของ
อ๋อจากกองมรดกได้ไหมเรียกว่ากองมรดกได้ไหม
กองมรดกครับ
อ่าแต่ว่ากองมรดกไม่มี
ไม่มี
แสดงว่าเรื่องนี้กำลังพูดว่าจบลงไปเลย
จะบอกอย่างนั้นก็ได้
อ่า
กระซิบเบาๆ
กระซิบเบาๆว่ามันจบลงไปแล้วนะครับ
ไม่ได้แนะนำนะพี่พี่หนุ่มบังคับให้ผมพูด
เออ โอ้เรื่องดีๆโยนมาไม่นี่ผมกำลังแวบขึ้นมาเพราะว่าประเด็นคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
นะฮะสมมุติว่าพี่ผมผมถาม
อือฮึ
เมื่อกี้ประเด็นของพี่คือทรัพย์
กองมรดกไม่มีทรัพย์
กองมรดก หรือทรัพย์มรดก
ไม่มี
ไม่มีผมถามถ้าเคสเนี้ย
อือฮึ
อันนี้แบบอุบอิบนะฮะ
อ่า
ไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนกัน
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวสิพี่หนุ่มหมายถึงว่าคนตายไม่ได้แต่งงานกับ
ไม่ได้ก็นี่สามีไงแต่ว่าก็แค่อยู่กินไงไม่ได้จดทะเบียนกับคุณโยสิตาผมผมสร้างเป็นกรณีขึ้นมา
อ่า อ่าแล้ว แล้วเขาตาย
เขาจากไปแล้วหนึ่งปีแล้วใบแจ้งหนี้ของของสามีเขามา
ครับ
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคู่ชีวิตแต่ไม่ได้จดทะเบียน
อ่าไอ้เคสนี้ก็เหมือนกันตรงที่ว่ามันต้องดูที่ว่ากองมรดกของคนตาย
เขามีมอบให้คุณโยสิตาไหม
มี อ่ามีไหม
อ๋อ
ผมอีกผมผมจะพูดต่อครับ อีกมุมกลับกัน สมมุติว่าคนตายดันรวย มีกองมรดกเยอะแยะ
อืม โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยอ่าครับ
แต่ไอ้ผู้จัดไอ้ทายาทเนี่ยก็หวานเย็น
อ่า
<coughs> ทายาทก็หวานเย็น ไม่ยอมดำเนินการเอาทรัพย์มรดกเนี่ยไปดำเนินการชำระหนี้
อืม
แบบนี้เนี่ยเจ้าหนี้สามารถมาร้องต่อศาลเพื่อที่จะให้มีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกขึ้นมาได้
อืม
สมมุติว่าผมผมตาย
ครับผมผมเอาสุดโต่งเลยสมมตินะ
อ่ะ
สมมติว่ามรดกมีอยู่หนึ่งล้าน
โอเค
แล้วมีใบแจ้งหนี้มาหกหมื่น
ครับ
นะครับก็คือใบแจ้งหนี้ของเจ้าของเจ้าของทรัพย์มรดกนี่แหละ
ครับ
นะฮะมีทรัพย์อยู่หนึ่งล้านมีหนี้อยู่แค่หกหมื่น
ครับ
แต่ผู้เกี่ยวข้องหวานเย็น
หวานเย็น
โอ้ยหกหมื่นไม่ต้องไปสนใจมัน
ใช่ครับ
แต่เจ้าหนี้เฮ้ยคุณมีล้านหนึ่งนี่หว่า
ใช่ครับ
ครับอย่างนี้คือ
แบบนี้เนี่ยเจ้าหนี้ก็ต้องมีหนังสือแจ้งไปยังทายาทก่อน
ฮะ
ทายาทก็หวานเย็น
อ่า
เจ้าหนี้ก็ต้องทำหนังสือถึงศาลเพื่อที่จะให้ศาลแต่งตั้งให้ใครพวกนี้เป็นผู้จัดการมรดก
ผู้จัดการมรดกแล้วจะได้เริ่มดำเนินการ
ถูกครับ
เอาทรัพย์มรดกไปเคลียร์ชำระหนี้
ถูกครับ
แล้วก็จบด้วยถ้าเหลือเท่าไหร่ก็ไปตัดแบ่งกันหรือหรือหรือตามเงื่อนไขที่มีเขียนไว้ได้ไหม
ทายาท ใช่
อ๋อ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราเราตอบคุณโยสิตาไปแล้วนะครับตอบแบบลอยลม
ใช่ใช่ผมไม่ได้อยากแนะนำนะ แต่ผมตอบไปลอยลมไปแล้วว่า
อ่า
ก็อยู่เฉย
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้ผมพูดเลยในทางการเงินก็ก็เป็นอย่างนั้นก็ในเมื่อมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ผูกโยงกันมันจะไม่เหมือนเคสแบบนี้ผมเล่าเคสแบบนี้ให้ฟังนะนี่คือเคสที่ผมเพิ่งให้คำปรึกษาไปสามี
ๆอืม ครับ อืม
นะฮะแต่งงานกับผู้หญิงเจ้าของเรื่อง
ครับ
นะครับฝ่ายชายแต่งงานกับฝ่ายหญิงเจ้าของเรื่องปรากฏว่าชื่อบ้านที่ทำการผ่อนชำระกับธนาคาร
อือฮึ
เป็นชื่อของฝ่ายชาย
อืม
นะฮะอ่าเสร็จแล้วทีนี้พอฝ่ายชายเนี่ยจากไป
อืม
นะฮะอ่าแล้วก็ทีนี้หนี้อะไรต่างๆเงินที่มีเนี่ยนะครับมันไม่เพียงพอที่มาจะชำระหนี้
ครับ
ไม่ได้ทำประกันคุ้มครองอะไรไว้ด้วย
ครับ
แบบนี้นะครับฝ่ายเนี้ย
ฝ่ายหญิง
อาจจะอยู่เฉยๆไม่ได้ทิ้งแบบอย่างนี้ไม่ได้
ใช่
เพราะว่าบ้านที่อยู่ไม่มีที่อยู่เลย
แล้วบ้านมันมีมูลค่า cover หนี้ไหม
บ้านมีมูลค่า cover หนี้ฮะ
โอ
ก็อาจจะต้องทำแต่ว่าเขาทำผมก็ถามว่าขายแล้วซื้อใหม่ไหมเขาบอกไม่ได้เพราะว่าเป็นเป็นบ้านที่อยู่กันทั้งครอบครัวเลยก็กลายเป็นว่าฝั่งนี้ก็ต้องทำเรื่อง
้ โอ้ยก็ต้อง ก็ต้องหาเงินมาจ่ายหนี้
ก็ต้องหาเงินมาจ่ายหนี้
เพราะว่าถ้าเกิดไม่จ่ายหนี้เขาก็มายึดทรัพย์
ถูกครับ
เพราะว่ามันมีมรดก
ใช่มรดกคือตัวบ้านถูกไหมฮะแล้วหนี้ที่กู้กับธนาคารก็เป็นหนี้ที่ค้างกันเพราะฉะนั้นเขาก็เขาก็ฟ้องเอาบ้านอยู่แล้ว
อืมตัวบ้านตัวบ้าน ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
งั้นเคสนี้ฝ่ายหญิงผมก็บอกว่าทำทางเดียว
เป็นรองเป็นรอง
คุณต้องไปติดต่อเขาว่านะขอผ่อนต่อนะครับทำเรื่องอะไรต่างๆไปนะฮะจะไม่เหมือนกันเคสนี้จะลอยลมกว่า อุ้ยไม่อยากเข้าทางนี้เลยแต่ว่า
เออ
นะฮะเออนะฮะมาโท มาโทนะฮะ อ่าอ่าอ่านะครับเดี๋ยวผมทยอยนะเพราะว่ามีบางคนที่ส่งคำถามมาตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะฮะ นะครับ
ยังไม่ได้ตอบเลยเลยพี่
อ่าอ่าอ่านะครับไปค่อยๆไล่ไปนะฮะใจเย็นๆทุกๆคนนะฮะด้วยเวลาของเราเราก็จะพยายามพูดคุยกับทุกๆคนได้นะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องถามพี่หนุ่มด้วยนะ
อ๋อ อ้าวได้ครับผม
ผมจั่วหัวไว้เลยผมอยากจะรู้เรื่องภาษีที่ดิน
นะครับ อ๋อได้ครับผมได้เลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนมันเริ่มบังคับใช้ยังวะพี่
ครับ บังคับแล้ว
บังคับแล้วเหรอ
บังคับแล้วเพียงแต่ว่าเขาเก็บไม่เต็มในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเขาลดให้ตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาก็บอกว่าโควิดนะมันกระทบกับรายได้ใช่ก็เลย
ช่วยชาวบ้าน อ๋อ
ลดให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอ ผมก็กะว่าปีนี้ปีหกห้าก็มันก็ยังไม่ฟื้นดีนะโควิด ผมก็นึกว่าเออเดี๋ยวเขาคงจะลดให้ปีหนึ่งปรากฏว่าไม่ <laughs> ปีนี้เก็บเต็มอะเก็บเต็ม
เก็บเต็มเลยเหรอพี่ ไม่เก็บยังไงพี่
เก็บเต็มก็คือ
อัตรามันรู้ไหม
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเขาจะแบ่งตามประเภทการใช้งาน
อ๋อ
เข้าการใช้งานเป็นตัวต้นตั้งต้นเลยกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มที่เป็นพวกเกษตรกรรม
เกษตรกรรม
อ่าเอาที่ของเรามาทำเกี่ยวกับการเกษตร
ปลูกผัก
อ่าปลูกผักทำไร่อะไรเงี้ยเอ้ยแต่ว่าต้องบอกว่ามันต้องทำเป็นเห็นน้ำเห็นเนื้อนะ
ปลูกกล้วย แค่เอามาปลูกได้ไหม
ปลูกต้นสองต้นไม่ผ่านนะ <laughs> ไม่ผ่านนะผมเคยอ่านเงื่อนไขเนี่ยปลูกกล้วยนี่ยังต้องเป็นแบบไร่หนึ่งแบบร้อยต้นสองอะไรอย่างเงี้ย
ปลูกแบบปลูกในเชิงอุตสาหกรรมแบบเกษตรกร
ในเชิงใช่เป็นเกษตรกรจริงๆไอ้ประเภทแบบที่
อ๋อ ลักไก่ปลูกไม่ได้เหรอ
ที่ห้าไร่ปักอยู่ต้นเดียวอย่างเงี้ยนะแล้วบอกเกษตรกรนะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นใช้การเกษตรคือผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่เขาบอกเลยว่า
ครับ
กล้วยต้องกี่ต้น
อ
มะนาวต้องกี่ต้นโอ้มันมีกติกาของมันอยู่
ื ม อืม
กลุ่มนี้ก็จะเสียถูกหน่อยอัตราโดยโดยทั่วไปก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่แพงมาก
ถ้าเกิดเทียบก็คือร้อยหนึ่งก็สิบบาท
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะ
ล้านหนึ่งร้อยหนึ่ง
อ่าโดยประมาณนะฮะ
ล้านหนึ่งร้อยหนึ่ง
ต่อปีนะต่อปีนะ
ปีหนึ่ง
อ่าถ้าแล้วก็ภาษีตัวนี้เวลาเขาคำนวณเนี่ยเขาจะเอาเขาจะมีอัตราโดยดูจากการใช้งานว่าเราใช้งานในรูปแบบไหน
อื
แล้วคูณเข้าไปด้วยราคาประเมินของกรมที่ดิน
ม
ว่าราคาประเมินเป็นเท่าไหร่สมมติถ้าราคาประเมินหนึ่งล้านเราเอาไปทำการเกษตร ปลูกปลูกอะไรอย่างที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่าก็คูณด้วยก็คิดล้านละหนึ่งร้อย
ล้านละหนึ่งร้อย
อ่ากลุ่มที่สองคือกลุ่มที่อยู่อาศัย
คอนโด
คอนโดบ้าน
บ้าน
อ่าอันเนี้ยนิดนึงนะหมายรวมถึงที่ปล่อยเช่าด้วยนะ
บ้านที่ให้เช่าด้วยเหรอ
อ่าเพราะว่าเขาดูที่ประโยชน์การใช้งานไงเขาบอกเอ้าไอ้นี่มันเอาไปปล่อยเช่าอย่างนี้ถือว่าเป็นข้อสามคือข้อสามเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการพาณิชย์
อ๋อ ถึงแม้จะมีคนเช่าหรือไม่เช่า
อ่า
ก็ต้องคิดว่ามีคนเช่า
อ่าเขาเขาตีประโยชน์ว่าเอาก็นี่เขาเอาไว้ใช้อยู่อาศัยไง
อ๋อ
เขาเอาไว้อยู่อาศัยนะครับคือถ้าเป็นตัวบ้านเนี่ยมันต้องมานับกันแล้วว่ามีกี่หลัง ถ้าหลังแรก ถ้ามีหลังเดียวแล้วราคาของบ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ถึงห้าสิบล้าน
เออ
ไม่เสีย
ไม่เสีย
หลักการคือวิธีดูว่ายังไงก็คือเอาชื่อไปอยู่ในทะเบียนบ้าน ก็นี่บ้านเรานะหรือเรามีอยู่หลังเดียวอะนะครับอ่ะมันก็ชัดเจนอยู่ไม่ได้มีหลายหลังหลังนี้มันไม่ถึงห้าสิบล้าน
อ๋อ ก็ไม่ต้องเสีย
ก็ไม่ต้องเสียแสดงว่านี่เขาซื้อไว้อยู่อาศัยจริงๆ
อื
นะอ่าแต่ถ้าเริ่มมีหลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่อ่ะแต่ละหลังเนี่ยก็จะล้านละสองร้อย
ม หลังที่สาม ล้านละสองร้อยต่อปี
ใช่ นะฮะอ่ะอันนี้ก็ต้องดูว่าแต่ว่าส่วนส่วนเขาจะนับว่าสมมติถ้าพี่แก้วมีสามหลังอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะนับว่าหลังไหนเป็นหลังหนึ่งหลังสองหลังสามเขาจะดูจากหลังที่พี่แก้วมี
ทะเบียนบ้านก่อน
ทะเบียนบ้านมีชื่ออยู่อันไหน
อ๋อ
มันก็เลยเป็นคำแนะนำกันบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นก็เอาไปอยู่ในที่ที่ หลังแพงสุด
ถูกหน่อยอ่า
<laughs> เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าสมมติพี่เอาไปอยู่หลังแพงสุดสมมติว่าพี่มีบ้าน สิบล้านสองล้านสองล้าน
อืม
ถ้าพี่เอาไปอยู่ที่สิบล้านสิบล้านไม่เสียไง
ก็ไม่นี้ก็ได้อานิสงส์ไปด้วยไง
อ่าไออีกสองล้านสองล้านก็จะได้เสีย
ได้เสียเรทน้อยลงไง
น้อยไงอ่า อะไรแบบนี้ นะครับผมอ่าแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มพวก ทำพวกอะไรธุรกิจ การพาณิชย์นะตึกแถวถ้าเกิดว่าที่ที่เราอยู่เกิดมีแบ่งพื้นที่กันข้างล่างทำร้านค้า
อืม
ข้างบนเอาไว้อยู่อาศัย
ครับ
อันนี้วุ่นวายที่สุดเลย นะครับนี่ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นไอ้วิธีการประเมินชัดๆเออผมยังไม่เห็นการประเมินชัดๆแบบออกมาสักทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงเพราะเขาบอกเลยว่าแบ่งตามพื้นที่
โอ้ยอันนี้แม่งงนะพี่นะ พื้นที่ไหนอาศัยก็ก็คิดแค่นี้
เออ
พื้นที่ไหนพักทำพาณิชย์ก็คิดเท่านี้
เออผมยังไม่เคยเห็นนะผมยังไม่เออผมว่ามันมั่วนะครับแต่ยังไม่เห็นแล้วก็อันสุดท้ายคือ
ไอ้ชิบหายมั่วตายหาเลยเนาะ
พวกที่รกร้างว่างเปล่า
อ
อ่าอันนี้อัตราภาษีก็จะสูงที่สุด
ืม
นะครับเพราะฉะนั้น
อื ม
ภาษีนี้มันก็เหมือนกับแอบเป็นการผลักทำให้คนอยากจะเอาไอ้พวกทรัพย์ออกมาใช้ประโยชน์ แทนที่จะไปถือครองแล้วก็สะสมกันเขาก็มีความเชื่อกันว่า ภาษีเนี่ยนะ ก็จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ <laughs> ผมผม
เวน ผมนะ
ล้ำเหลื่อมจริงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะนะฮะ
เออ
เออเอาเอานะครับ
เออวันนี้
เออ
คำถามหลากหลายอะพี่หนุ่ม
ครับผมโอ้โหอันนี้มา คุณอนันต์ถามบอกพินัยกรรมที่ระบุมอบมรดกให้บุคคลนอกสายเลือด
ครับ
โอ้นี่มันเป็นศึกได้เลยนะ อ่านพินัยกรรมปุ๊บนั่งล้อมวงคนนามสกุลเดียวกันเต็มแล้วนะ
นี่ตัวปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้วตัวปั่นอีกแล้ว
ไม่นี่นี่มันพล็อตละครชัดๆก็พี่คิดดูดิพี่แกคิดดูว่าเอาคนในครอบครัวเขานั่งกันเต็มเลยอ่ะ
เออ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  ช็อตหน้าสั่นเลยนะ
หน้าสั่นเลยอ่ะ
พอเปิดมาถึง
อ้าวเฮ้ยคนนามสกุลอื่นว่ะถูกไหมอ่าผมว่ามันมีปัญหา
เอ่อ ไหลหล่นเลยนะพี่นะ
เออมันมีปัญหา พินัยกรรมที่ระบุมอบให้กับบุคคลนอกสายเลือด
ครับ
ครอบครัวโดยสายเลือดเรียกร้องอะไรได้บ้าง
ตอบเลย ไม่ได้
นะ ไม่ได้เพราะว่าพินัยกรรมเขียนไว้
ถูกครับ
จบเลย
แต่พินัยกรรมจะต้องมอบเฉพาะที่ตัวเองเป็นเจ้าของ เช่นพี่หนุ่มกับผมผมเป็นสามีพี่เป็นภรรยา
ครับ
ทรัพย์สินเนี่ยเป็นสินสมรส
อ่า
แต่ผมดันไปเขียนว่าบ้านทั้งหลัง
อ้าว
แบบนี้เนี่ยในความเป็นจริงผมมีเพียงครึ่งเดียว
อ๋ออันนี้ต้องมาเช็คกัน
ถูกครับ
อ๋อ
ดังนั้นกรณีที่ยกให้บุคคลนอกสายเลือดเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้
อืม
มันเป็นเรื่องเจตนารมณ์ของคนตาย
ครับ
นะครับดังนั้นแต่สิ่งที่ทายาทจะต้องมาดูก็คือทรัพย์ที่ยกให้นั้นนะมันเป็นสินสมรสกับบุคคลที่เป็นแม่ที่เป็นเมียหรือเปล่า
อ่า